สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องซินแสอนันต์ครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของคุยกับชาวลัคนาราศีพิจิก ในรอบของการพยากรณ์ตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ รอบนี้ก็จะเป็นโชคเกี่ยวกับทางด้านการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้เนี่ยจะมีดวงดาวเคลื่อนย้ายหลายดวง ซึ่งส่งผลกับชาวลัคนาราศีพิจิกด้วยนะครับ เดี๋ยวซินแสจะพูดเรื่องดาวให้ฟังสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็จะมาพยากรณ์ดวงการงานการเงินความรักของชาวลัคนาราศีพิจิก ก็อ้างอิงตามลัคนานะครับ ท่านใดไม่รู้ลัคนาก็ลิงก์ผูกดวงหาลัคนาตัวเองใต้คำอธิบายของคลิปนี้นะครับ ไปผูกดวงหาลัคนาของตัวเองได้ ส่วนท่านใดสนใจจะปรึกษาดวงชะตาสิบลัคนาส่วนตัว ก็ให้แอดไลน์แล้วก็ทักเข้ามา เดี๋ยวนัดหมายโทรคุยกันนะครับสำหรับเดือนมีนาคมนี้เนี่ยดวงดาวเคลื่อนย้ายหลายดวงนะครับ ยี่สิบสอง ดาวอังคารจะยกไปสู่ราศีมังกร ได้ตำแหน่งมหาอุด เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกด้วยนะครับ ในช่วงของรอบของการพยากรณ์ครั้งนี้ก็จะเริ่มต้นของเกณฑ์โชคการงานเข้ามานะครับ หลายคนอาจจะรอคอยโชคทางด้านหน้าที่การงานอะไรต่างๆ มีลุ้นหลังวันที่ สิบเจ็ด ไปเลยครับนะครับ หลังวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้เนี่ยมีลุ้นเกี่ยวกับโชคเกี่ยวกับเรื่องการงาน ดาวพฤหัสบดีจะโคจรยกเข้าสู่ราศีมังกรวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้ไปนะครับ พฤหัสบดีโคจรเข้าเรือนของพระเสาร์แล้วก็มีพระเสาร์เป็นเกษตรบดีรองรับอยู่ ตามตำราโหราศาสตร์พฤหัสเข้าสู่เรือนราศีมังกร พฤหัสจะได้ตำแหน่งมาตรฐานเป็นนิจนะครับ ว่ากันว่าเป็นพฤหัสบดีที่อ่อนกำลัง แต่สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วเนี่ยไม่เสียหายนะครับ พฤหัสบดีโยกหน้าหรือว่าเป็นภพสหัชชะของชาวลัคนาราศีพิจิก ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิก จะมีโชคทางด้านการงานเข้ามาในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรขยับเข้าสู่ราศีมังกรในครั้งนี้นะครับ โชคทางด้านหน้าที่การงานจะมีเข้ามาสองช่วง ก็ตั้งแต่กลางๆเดือนมีนาคมไปหรือว่าช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ ช่วงนั้นดาวพฤหัสบดีก็ยังโคจรอยู่ในราศีมังกร จะ ส่งผลเกี่ยวกับโชค เรื่องหน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่การงานต่างๆนะครับบางคนก็รอ การแต่งตั้งโยกย้ายหรือว่าปรับเปลี่ยนโยกย้าย ส่วนใหญ่จะไม่ไปในทางที่ดีนะครับมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายแต่งตั้งโยกย้ายไปในทางที่ดี ก็ มีโอกาสลุ้นกันได้มากๆเลยสำหรับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ เอาเรื่องการเงินก่อนนะ จะพยากรณ์เรื่องการเงินในรอบของการพยากรณ์ครั้งนี้ก็ตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสาม ดวงการเงินในรอบของการพยากรณ์ครั้งนี้เนี่ย ดวงการเงินยังไม่ดีนะครับดาวการเงินโคจรตกเสียแล้วก็ต้องให้ระวัง เรื่องการใช้จ่ายเงินอะไรต่างๆมากๆนะครับช่วงจะต้องระวังเรื่องการเสียเงินใช้จ่ายเงินเนี่ยจะอยู่ในช่วง ก่อนวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ มีเกณฑ์จะต้องใช้จ่ายเงิน เอ่อเสียเงินอะไรต่างๆหรือว่าใครที่เงินทองมีไม่เยอะอยู่ในช่วงนี้เนี่ยระวังจะติดขัดเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงนี้นะครับมีเกณฑ์ เสียทรัพย์ ใช้จ่ายเงินอะไรต่างๆค่อนข้างมากถึงวันที่ ยี่สิบห้า ค่อนข้าง จากนี้ไปถึงวันที่ ยี่สิบห้า ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องการเงินให้ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเกณฑ์การเงินยังไม่ดีแล้วก็การเงินจะไปดีในช่วงต้นเดือนเมษาไปต้นเดือนเมษามีเกณฑ์ได้โชคทางด้านการเงินเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกซึ่ง ในของเดือนเมษาเดี๋ยวซินแสก็จะออกคลิปมาให้ก่อน ก่อนต้นเดือนเมษายน ก็จะพูดถึง เกี่ยวกับเรื่องการเงินในคลิปนั้นนะครับส่วนของ รอบของการพยากรณ์ครั้งนี้เนี่ย สิ่งที่จะต้องเตือนมากๆก็คือเรื่องเกี่ยวกับทางด้านการเงินนะครับไประวังเกี่ยวกับเรื่องการเงินให้ดีหรือว่าใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินอยู่แล้วเนี่ย แนะนำว่าให้หมุนเงินหมุนทองให้ดีนะครับหาทางออก หยิบยืม อะไรต่างๆมาหมุนในช่วงนี้ให้ได้นะครับช่วงที่มีปัญหามากๆก็ไม่เกินวัน ภายในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม เกณฑ์การใช้จ่ายเงินค่อนข้างมาก ในด้านความรักก็เช่นกันนะครับดวงความรักในช่วงของรอบของการพยากรณ์ครั้งนี้เนี่ยไม่ดี นะครับระวัง ขัดแย้ง มีปัญหากับแฟนกับคนรักด้วยทั้งในรักใหม่แล้วก็รักเก่านะครับยิ่งคนที่คบเพิ่งคบหาดูใจกันเนี่ย จะยิ่งมีโอกาสผิดใจกันค่อนข้างมากแต่เกณฑ์เกี่ยวกับ การ พบเจอรักในรักใหม่คนที่ยังโสดอยู่เนี่ยมีนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะอยู่ในช่วงที่ยังไม่ค่อยมั่นใจหรือว่ายังไม่แน่ใจในทิศทางว่าจะไปยังไงกันต่อแล้วก็อาจจะทำให้ เกิดปัญหาเรื่องรักๆในช่วงรอบของการพยากรณ์ในครั้งนี้นะครับถ้ายังไงก็ใจเย็นๆค่อยๆดูไป มีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังได้ในคนที่กำลังมีรักหรือว่าเพิ่งมีรักใหม่ในช่วงนี้นะครับ ในเรื่องต่อมาก็จะเป็นดวงเกี่ยวกับทางด้านการงานเหมือนที่เกริ่นไว้ก่อนหน้านี้นะครับเกณฑ์โชคทางด้านหน้าที่การงานสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ในรอบของการพยากรณ์ครั้งนี้เนี่ย จะมีเข้ามานะครับเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมีนาคมนี้ไปเลย สิบเจ็ดมีนาคมนี้ดาวพฤหัสบดีโคจรขยับยกเข้าสู่ราศีมังกร เป็นเกณฑ์ของการบอกโชคเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะครับ ใครที่ทำงานอยู่ ไปขอเคยไปขอตำแหน่งงานขอหน้าที่การงานหรือของานจากผู้ใหญ่เจ้านาย ช่วงผ่านมาก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้รับการตอบรับ หรือว่าไม่ได้ มีผลดีอะไรเท่าไหร่ ช่วงหลังจากดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ภพโยกหน้าของชาวลัคนาราศีพิจิก จะเป็นช่วงที่มีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องงานบางคนอาจจะไปของานขอตำแหน่งงานต่างๆไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้นะครับมามีลุ้นในช่วงนี้ได้เลยนะครับก็เริ่มตั้งแต่สิบเจ็ด มีนาคมนี้เป็นต้นไปลุ้นได้เลยนะครับโชคทางด้านหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีพิจิกในรอบนี้เนี่ยจะอยู่ไปจนถึงเดือนเมษายนเลยนะครับโดยเริ่มต้นตั้งแต่หลังจากดาวพฤหัสบดีโคจรขยับ เข้าสู่ราศีมังกรสิบเจ็ดมีนาคมนี้ไปมีลุ้นกันได้เลยครับถ้าหลายคนมีลุ้นอยู่ว่าตัวเองจะได้หรือไม่ได้เนี่ยโอกาสที่จะได้ค่อนข้างสูงนะครับไม่ว่าจะพฤหัสบดีที่เกิดวันไหนก็ตามนะครับจะมีโอกาสได้ โชคทางด้านหน้าที่การงานค่อนข้างสูงเลยมีการปรับเปลี่ยน แต่งตั้งโยกย้ายบางคนอาจจะต้องย้ายที่ทำงานด้วยซ้ำนะครับบางทีมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายแล้วก็ย้ายที่ทำงานเพราะว่า ในรอบของการพยากรณ์ครั้งนี้เนี่ย จะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการเดินทางโยกย้ายที่อยู่นะครับบางคน มีการแต่งตั้งโยกย้าย งานใหม่ย้ายที่ทำงาน ก็ต้อง ย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานเกณฑ์ต่างๆเนี่ยจะมีเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกแต่ส่วนใหญ่ย้ายในทางดีนะครับ น้อยคนนักที่จะ เอ่อโดนคำสั่งย้าย ไม่ดี นะครับเพราะว่าในช่วง ดวงดาวที่ส่งผลโคจรในช่วงนี้ เป็นผล ค่อนข้างดีกับชาวลัคนาราศีพิจิกเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานส่วนใครทำทางด้านธุรกิจอะไรต่างๆการค้าการขาย ธุรกิจการค้าการขายธุรกิจติดต่อ จริงๆก็จะมีโชคในด้านการค้าขายธุรกิจติดต่อ ในเดือนมีนาคมนี้แหละนะครับถ้าในช่วงก่อนกลางเดือน ใครยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นอีกทีช่วง ปลายเดือนหรือว่าต้นเดือนหน้านะครับใครที่มีธุรกิจติดต่อกำลังดีลงานสำคัญอะไรต่างๆอยู่เนี่ย ผ่านพ้นกลางเดือนนี้ไปถ้าไม่ได้เนี่ยอดทนใจเย็นๆรอนิดหนึ่งต้นเดือนหน้า ต้นเดือนหน้าไปจะมีเกณฑ์จะได้ครับแล้วก็มีโอกาสที่จะสมหวังด้วย ติดต่องานใหญ่ๆอะไรต่างๆเนี่ย บอกได้เลยมีโอกาสที่จะสมหวัง เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังไว้นะครับเพราะว่าเที่ยวนี้ดาวพฤหัสบดีนี่ ให้คุณกับชาวลัคนาราศีพิจิกแทบจะทุกคนเลยไม่เว้นพฤหัสวัน พฤหัสบดี ก็จะมีโชคเช่นเดียวกันนะครับแต่โชคอาจจะน้อยหน่อยแต่ก็ยังถือว่าจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานในครั้งนี้ สำหรับในช่วงนี้เนี่ยใครอยากจะเสริมดวงโชคเกี่ยวกับทางด้านหน้าที่การงานนะซินแสก็แนะนำว่า ให้ ไปไหว้ขอโชคขอพรเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานกับศาลหลักเมืองนะครับใกล้ที่ไหนไปไหว้ที่นั่นไปอธิษฐานขอโชคขอพรเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน แล้วก็มีลุ้นรอลุ้นกันได้เลยตั้งแต่หลังวันที่สิบเจ็ดมีนาคมนี้ไป ข้ามเดือนไปยันเมษายนเลยเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องงานต่างๆนี่มีมาเลยครับนะครับแต่ถ้า เป็นทางด้านธุรกิจต่างๆธุรกิจติดต่อกลางเดือนนี้ไม่ได้ให้รอเว้นวรรคนิดหนึ่งเข้าสู่ปลายเดือนนี้หรือว่า เข้าสู่ต้นเดือนเมษายนจะมีโอกาสสมหวังได้รับข่าวดีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ พิจิกหลายคนก็จะกังวลใจใน เรื่องของดาวใหญ่ที่โคจรย้ายเข้าสู่ราศีมังกรดาวเสาร์กับดาวพฤหัสบดีนะครับซินแสดูจาก ดวงดาวที่โคจรอยู่ณปัจจุบันนี้แล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ได้ส่งผลเสียกับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับเพราะพิจิกดวงชะตาย่ำแย่มา สี่ห้า ปีละ จะเป็นช่วงโอกาสของชาวลัคนาราศีพิจิกที่จะมี เรื่องราวดีๆสิ่งดีๆอะไรต่างๆทั้งจากทางด้านหน้าที่การงานหรือสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะครับไปรอลุ้นกันได้เลย แล้วเดี๋ยว ใกล้ๆปลายเดือนจะมาอัปเดต ให้ชาวราศีพิจิกในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้นะครับ ถ้าไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ